ในยุคที่มนุษย์เรายังใช้การเดินเรือเป็นเส้นทางคมนาคมหลัก การท่องไปในทะเลมักมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องแคบต่างๆ ที่จะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทาง ตัดผ่านข้ามดินแดน เชื่อมต่อระหว่างทะเลและมหาสมุทรได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องเสียเวลาล่องเรืออ้อมแผ่นดิน แต่ถ้าหากมีการปิดหรือยึดครองท่าเรือที่ตั้งอยู่ในบริเวณช่องแคบเหล่านี้ โดยผู้มีอำนาจ ก็จะช่วยให้ได้เปรียบในการทำศึกสงครามหรือการค้ามากขึ้น จวบจนถึงปัจจุบัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งสินค้าทั่วโลกยังคงใช้การเดินเรือในทะเลเป็นหลัก ขนตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่บรรจุสินค้า แม้จะใช้เวลานานกว่าทางถนนหรือทางอากาศ แต่ก็มีต้นทุนที่ถูกและขนส่งได้คราวละมากๆ และในช่วงไม่กี่ปีมานี้ก็ได้เกิดวิกฤตต่างๆ บริเวณช่องแคบหรือเส้นทางน้ำสำคัญหลายแห่ง ส่งผลกระทบต่อการผลิตและภาคอุตสาหกรรมไปทั่วโลก จนแทบจะเป็นอัมพาตไป คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปสำรวจแผนที่โลกทางทะเล เพื่อทำความรู้จักกับ หก ช่องแคบและคลองขุด ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญที่หากเกิดปัญหาจะสั่นสะเทือนการค้าไปทั่วโลกครับ สร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ สอง ชนิด อย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์ สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่น มีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วย Japan Ginkgo Biloba จาก KLARITY ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาว ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity dot asia slash ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หนึ่ง ช่องแคบอังกฤษ ช่องแคบในทะเลที่แยกเกาะอังกฤษและสหราชอาณาจักรออกจากผืนแผ่นดินใหญ่ของยุโรป มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาช้านาน เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทำให้อังกฤษเป็นมหาอำนาจทางทะเลในย่านนี้ และเป็นเสมือนพรมแดนทางธรรมชาติที่ป้องกันการรุกรานจากข้าศึกได้เป็นอย่างดี ทำให้อังกฤษได้เปรียบทั้งในยุคที่จักรพรรดินโปเลียนแห่งฝรั่งเศสเรืองอำนาจ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีการปะทะกันทางทะเลบริเวณนี้หลายครั้ง ปัจจุบันช่องแคบอังกฤษเป็นเส้นทางเดินเรือขนส่งสินค้าที่การจราจรหนาแน่นที่สุดในโลก โดยในแต่ละวันมีเรือมากกว่า ห้าร้อย ลำใช้เส้นทางนี้สำหรับการเดินทางในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ทุกๆปีจะมีผู้โดยสารมากกว่า สิบหก ล้านคน และรถบรรทุกมากกว่า ห้า ล้านคัน ใช้บริการท่าเรือและอ่าวในบริเวณนี้ที่มีด้วยกันประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง ท่าเรือสำหรับการพาณิชย์ที่สำคัญของช่องแคบอังกฤษคือ พอร์ตสมัธ ทางตอนใต้ของอังกฤษ และเลออาฟ ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส สอง ช่องแคบมะละกา จุดยุทธศาสตร์ทางทะเลที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบ่งระหว่างเกาะสุมาตราและอินโดนีเซีย และคาบสมุทรมาลายู เชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านทางทะเลอันดามัน และเชื่อมต่อไปยังทะเลจีนใต้ ทำให้การเดินทางจากอินเดียไปยังเอเชียตะวันออกมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ทั้งจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน และเกาหลี คล่องตัวมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเมื่อครั้งสิงคโปร์ก่อตั้งประเทศ ก็ได้ใช้ข้อได้เปรียบในด้านทำเลที่ตั้ง ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นเมืองท่าและจุดแวะพักที่สำคัญ สร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจได้ในที่สุด แต่ละปีมีเรือประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ลำใช้บริการช่องแคบมะละกา แวะพักในท่าเรือต่างๆกว่า สี่สิบ แห่ง คิดเป็นปริมาณการค้าราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการค้าทั้งโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขนส่งน้ำมันทางกลุ่มประเทศตะวันออกกลางมายังเอเชีย ปัจจุบันประเทศไทยกำลังพยายามผลักดันให้มีโครงการ Land Bridge สะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยอันดามัน จากจังหวัดชุมพรไปยังระนองระยะประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่จะมีทั้งท่าเรือ ทางรถไฟและทางหลวงพิเศษที่ลอดผ่านอุโมงค์ ซึ่งคาดหวังกันว่าจะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางอ้อมช่องแคบมะละกาแบบเดิมที่เป็นอยู่ ซึ่งการจราจรหนาแน่นและคับแคบ อย่างไรก็ตามก็มีการตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจในการลงทุนเมกะโปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลนี้ด้วยเช่นกัน สาม ช่องแคบฮอร์มุซ ช่องแคบที่สำคัญที่สุดของภูมิภาคตะวันออกกลาง เชื่อมระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมานที่เป็นทางออกไปสู่ทะเลอาหรับและมหาสมุทรอินเดีย โดยจุดที่แคบที่สุดที่เชื่อมระหว่างคาบสมุทรหรือแหลมมูซันดัมของโอมานกับประเทศอิหร่าน มีความกว้างเพียงแค่ สามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้น มีน้ำมันประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาร์เรล หรือราวหนึ่งในห้าของปริมาณน้ำมันที่ใช้กันทั่วโลก ขนส่งผ่านช่องแคบนี้ รวมไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณก๊าซธรรมชาติเหลวของโลกที่บริโภคกันทั่วโลกในแต่ละปี ก็ผ่านช่องทางนี้เช่นกัน ช่องแคบฮอร์มุซมักตกเป็นตัวประกันของข้อพิพาททางการเมืองระหว่างอิหร่านกับโลกตะวันตก ด้วยเพราะเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาที่คว่ำบาตรอิหร่านมาช้านานด้วยเหตุจากโครงการพัฒนานิวเคลียร์และสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อการร้ายของอิหร่าน ในขณะที่อิหร่านก็ข่มขู่โดยใช้ช่องแคบฮอร์มุซเป็นข้อต่อรองเสมอมา โดยหากมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซก็จะส่งผลกระทบในวงกว้างไปสะเทือนถึงราคาและปริมาณน้ำมันที่ใช้กันในตลาดโลก สี่ คลองสุเอซ คลองที่ขุดขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ยาวเกือบ สองร้อย กิโลเมตรในประเทศอียิปต์เพื่อเชื่อมระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย ระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดง เพิ่มความสะดวกให้เรือต่างๆ ไม่ต้องใช้เวลานานแรมเดือน เพื่อไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮปที่แอฟริกาใต้อีกต่อไป แม้คลองจะอยู่ในพื้นที่ของอียิปต์ แต่ผู้ดำเนินการคือบริษัทสัญชาติฝรั่งเศส ใช้เวลาขุดนานนับ สิบ ปี แล้วเสร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ด้วยการคมนาคมที่คึกคัก ผลประโยชน์มหาศาลจากการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทำให้เกิดปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งจากอังกฤษที่เข้ามาแทรกแซง ฝรั่งเศสที่เป็นผู้ดูแลเดิม และทางการอียิปต์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ต่างก็อ้างในกรรมสิทธิ์และใช้อำนาจผลัดกันเข้ามายึดครองเป็นเจ้าของตลอดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่เปิดให้บริการ จนปัจจุบันประเทศอียิปต์เป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการ ทำให้มีการสร้างรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมาก ในแต่ละปีมีเรือขนส่งสินค้ามากกว่า สองหมื่น ลำ หรือราวหนึ่งในสี่ของตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนส่งทางทะเลทั่วโลกต้องใช้บริการคลองลัดแห่งนี้ ด้วยความกว้างของคลองสุเอซเพียงแค่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ซึ่งนับว่าแคบมาก ทำให้การจราจรค่อนข้างแออัด และเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เกิดเหตุเรือขนส่งของบริษัทเอเวอร์กรีนเกยตื้นขวางคลองนานเกือบสัปดาห์ เนื่องจากเกิดพายุทะเลทราย ทำให้เกิดปัญหาด้านวิสัยทัศน์ในการมองเห็น สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายไปทั่วโลก การขนส่งสินค้าเป็นอัมพาต แม้ตัวเรือและสินค้าจะไม่ได้รับความเสียหาย แต่เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์จากความล่าช้าที่เกิดขึ้น ห้า ช่องแคบบับเบลมันดับ หลังจากเรือขนส่งสินค้าผ่านคลองสุเอซมาแล้วก็จะต้องผ่านเข้ามายังทะเลแดง และจุดเชื่อมต่อที่สำคัญคือช่องแคบบับเบลมันดับที่กั้นระหว่างประเทศซาอุดิอาระเบียและเยเมนในฝั่งเอเชีย กับประเทศจีบูตีและเอริเทรียในฝั่งทวีปแอฟริกา เพื่อออกไปอ่าวเอเดนต่อเนื่องไปยังทะเลอาหรับและมหาสมุทรอินเดีย ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งแบบทะเลทราย ทำให้เกิดการระเหยของน้ำอย่างมาก ส่งผลให้น้ำทะเลในบริเวณช่องแคบบับเบลมันดับนี้ มีความเข้มข้นของเกลือค่อนข้างสูง จึงเป็นช่องแคบที่มีระดับค่าความเค็มของน้ำทะเลสูงที่สุดในโลก บริเวณทะเลแดงนี้ยังถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวมุสลิม เช่นกบฏฮูตีในประเทศเยเมน ซึ่งสนับสนุนชาวปาเลสไตน์มักเข้าโจมตีเรือขนสินค้าเพื่อเรียกร้องความสนใจและสร้างความเสียหายกับเรือที่เกี่ยวข้องกับทางการอิสราเอล ซึ่งนับว่าเป็นศัตรูของฝ่ายผู้นับถืออิสลาม ทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มกบฏกับชาติมหาอำนาจกองกำลังพันธมิตรที่เข้าช่วยเหลือ รบกวนการเดินทางในทะเลแดงเป็นระยะ ขัดขวางการขนส่งสินค้าและน้ำมันที่จะต้องนำส่งยังประเทศต่างๆทั่วโลกอยู่เสมอ หก คลองปานามา อีกหนึ่งเส้นทางน้ำที่สร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์ยาว แปดสิบสอง กิโลเมตร ที่มีความสำคัญระดับโลก เป็นเสมือนเส้นทางลัดของทวีปอเมริกาบริเวณทะเลแคริบเบียน ทำให้การเดินทางเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกทำได้อย่างง่ายดาย ช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องไปอ้อมแหลมฮอร์นของชิลีที่อยู่สุดปลายทวีปอเมริกาใต้ ก่อนที่จะมีการขุดคลองจังหวัดปานามาเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโคลัมเบียมาก่อนและมีบริษัทเอกชนจากฝรั่งเศสที่เคยมีประสบการณ์ขุดคลองสุเอซเข้ามาดำเนินการในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แต่พบกับอุปสรรคมากมายทั้งจากโรคระบาดและปัญหาด้านวิศวกรรม จนในที่สุดสหรัฐเข้ามารับช่วงต่อสร้างเป็นระบบประตูกั้นน้ำและขอแบ่งสิทธิประโยชน์จากการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านช่องทางเดินเรือที่สร้างขึ้นพร้อมกับเสนอให้ปานามาแยกตัวออกมาจากโคลัมเบียกลายเป็นรัฐใหม่จึงเกิดการก่อตั้งเป็นประเทศปานามาและเริ่มเปิดใช้งานคลองปานามาอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ก่อนที่สหรัฐจะส่งคืนสิทธิการใช้ประโยชน์ให้กับปานามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คลองปานามาช่วยให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าเชื่อมต่อไปยังท่าเรือเกือบ สองพัน แห่งใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกทำได้อย่างง่ายดายมีเรือเดินทางผ่านคลองนี้ปีละมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้ง ที่ผ่านมาคลองปานามามักประสบปัญหาน้ำแล้งทำให้คลองตื้นเขินเรือขนาดใหญ่ไม่สามารถแล่นผ่านได้โดยสะดวกจึงมีความพยายามในการจัดระบบหมุนเวียนของน้ำเพื่อทำหน้าที่คล้ายกับลิฟต์ที่ยกเรือให้สูงขึ้นเพื่อให้แล่นผ่านไปได้ซึ่งต้องใช้น้ำในปริมาณมากกว่า หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรต้องสร้างเขื่อนและผันน้ำจากทะเลสาบแต่ก็ต้องแลกกับการที่บ้านของชาวบ้านในพื้นที่ต้องถูกน้ำท่วม และเมื่อโลกต้องประสบปัญหาโลกร้อนจนกลายเป็นโลกเดือดปรากฏการณ์เอลนิโยฝนตกน้อยลงทำให้ปริมาณน้ำในคลองปานามายิ่งลดลงอย่างหนักเรือสินค้าผ่านคลองปานามาได้ยากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นปัญหาที่ทางการต้องวางแผนแก้ไขในระยะยาว